The world on this day.
อุทยานแห่งชาติภูเรือมีพื้นที่ครอบคลุมท้องที่อำเภอภูเรือและอำเภอท่าลี่จังหวัดเลยอาณาเขตด้านทิศเหนืออยู่ติดกับประเทศลาวสาเหตุที่ได้ชื่อว่าภูเรือเพราะมีภูเขาลูกหนึ่งที่มีชะโงกผายื่นออกมาดูคล้ายสำเภาใหญ่และที่ราบบนยอดเขามีลักษณะคล้ายท้องเรือภูมิประเทศของภูเรือเป็นภูเขาสูงสลับซับซ้อนส่วนใหญ่เป็นภูเขาหินทรายบางส่วนเป็นหินแกรนิตหินบางก้อนมีลักษณะเหมือนถูกปั้นแต่งไว้ชาวบ้านเรียกว่ากว้านสมอบริเวณรอบๆจะเห็นยอดดอยเป็นขุนเขาน้อยใหญ่มีหมอกปกคลุมไว้ท่ามกลางป่าอันอุดมสมบูรณ์ภูมิอากาศบนยอดดอยจึงหนาวเย็นตลอดทั้งปีในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า อธิบดีกรมป่าไม้เดินทางมาราชการที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึงนายสุจินต์เพชรดีปลัดจังหวัดเลยได้ให้ความเห็นว่าควรส่งเสริมป่าภูเรือให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดเนื่องจากพื้นที่ป่าภูเรือมีทรัพยากรธรรมชาติที่สวยงามและสำคัญหลายแห่งเหมาะที่จะจัดตั้งเป็นอุทยานแห่งชาติกองอุทยานแห่งชาติกรมป่าไม้จึงได้ให้เจ้าหน้าที่ไปทำการสำรวจพบว่าป่าภูเรือเป็นแหล่งต้นน้ำลำธารที่สำคัญก่อให้เกิดลำธารหลายสายมีสภาพป่าหลายชนิดปะปนกันทั้งป่าเบญจพรรณป่าเต็งรังป่าดงดิบป่าสนเขาเป็นแหล่งอาศัยของสัตว์ป่ามากมายหลายชนิดโดยเฉพาะในฤดูหนาวจะมีนกอพยพมาจากประเทศจีนเป็นจำนวนมากกองอุทยานแห่งชาติกรมป่าไม้จึงได้นำเสนอคณะกรรมการอุทยานแห่งชาติเห็นชอบให้กำหนดพื้นที่ป่าดังกล่าวเป็นอุทยานแห่งชาติโดยมีพระราชกฤษฎีกาประกาศไว้ในราชกิจจานุเบกษาลงวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง จัดตั้งอุทยานแห่งชาติภูเรือเป็นอุทยานแห่งชาติอันดับที่ สิบหก ของราชอาณาจักรไทย
The world on this day. This is the independence concept of Thai Post newspaper.